ดาวดวงใหม่ Nova ไม่ใช่ Supernova ดาวดวงใหม่เกิดขึ้นได้ยังไงจากการระเบิด และไม่ใช่ Supernova เพราะอะไร คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของ Nova นะครับ Nova ไม่ใช่ Supernova นะครับ Supernova เกิดจากการระเบิดของดาวฤกษ์มวลมากนะ แต่นี้เราจะมาเล่าเรื่องของ Nova นะครับ Nova กับ Supernova นี่ต่างกันยังไง Supernova เราก็เล่าไปแล้ว Nova เนี่ยมันก็คือเกิดอย่างนี้นะ มันเกิดจากการที่ มีดาวฤกษ์คู่กัน2ดวงแบบคล้ายๆรูปนี้นะ ก็คือมีดาวฤกษ์มวลน้อยกับมวลมาก ดาวฤกษ์มวลมากเนี่ย เขาตายไปแล้ว แล้วก็กลายเป็นซากดาวที่เราเรียกว่าแคระขาวหรือ White Dwarf ตรงกลาง แต่ทีนี้เขามีเพื่อนที่เป็นดาวมวลน้อยอยู่ข้างๆ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์คล้ายๆกับดวงอาทิตย์ของเรานี่แหละ ประเด็นก็คือไอ้เจ้า White Dwarf หรือดาวแคระขาวเนี่ย มันแรงโน้มถ่วงเยอะ มันก็เลยสามารถดึง เอามวลของไอ้เจ้าดาวฤกษ์ดวงสีเหลืองข้างขวาเนี่ย ขโมยเข้ามาเป็น accretion disk ก็คือเป็นวงล้อมรอบตัว เกิดเป็นจานพอกพูนมวลต่างๆเนาะ ทีเนี้ย ไอการที่มันขโมยมวลมา ตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิดการจุดระเบิด เมื่อดาวฤกษ์ ขโมยมวลมา ใส่ดาวแคระขาวจนกระทั่งครบ 1.4 เท่าของมวลดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าจันทรเสกขา limit มันเป็นค่า limit เนาะ ทีนี้พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บ ดาวแคระขาวก็จะระเบิดตู้ม เกิดเป็น Nova นั่นเองนะครับ เอาล่ะ ทีนี้อันนี้เราก็มาตามดูข่าวย้อนหลังเนาะ พอดีมันเป็นข่าวเก่า แต่เราจะเล่าให้ฟัง ก็คือมันเป็น New Nova ในกลุ่มดาวราชินีแคสซิโอเปียนะ ตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมแล้ว อันนี้ก็คือว่าจะมีภาพกระจุกดาวด้านบน แล้วก็มีเนบิวลาด้านขวา แต่เอ๊ะ ดาวตรงนี้ที่เป็น Nova มันเป็นดาวดวงใหม่ที่ไม่อยู่ในแผนที่นี่ Nova แปลว่าดาวดวงใหม่ ซึ่ง อันเนี้ยมันเห็นได้ยากในประเทศไทยเนาะ เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างต่ำใกล้ขอบฟ้าในประเทศไทยนะ อันนี้ แต่มันเห็นได้ในท้องฟ้าซีกโลกซีกเหนือนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เขาก็มีวิธีการหาดาว Nova ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ดวงใหม่เนี่ย เขาก็จะมีวิธีการหาเนาะ อันนี้เราจะเล่าให้ฟังสั้นๆว่าไอการที่ดาวเขาหาดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์อะไรที่มันเล็กๆ หรือว่า วัตถุท้องฟ้าเล็กๆเนี่ย เขาใช้วิธีการมองอย่างนี้แหละ จากดาวสว่างดวงข้างซ้ายเนี่ย แล้วก็มาดาวดวงเล็ก ดาวดวงเล็ก ดาวดวงเล็กไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอตำแหน่งเนาะ โดยมีแผนที่นี้เป็นแนวทาง ล่ะ ทีนี้กลับเข้าเรื่องกันดีกว่า สำหรับดาวแคระขาวเนี่ยก็เป็นดาว ซากดาวฤกษ์มวลน้อย แต่ว่าก็คือมวลมากกว่าดาวข้างๆก็เลยชิงตายไปก่อน ทีนี้มันก็ระเบิดขึ้นมา ดาวตรงนี้ก็คือชื่อว่าV1405 เนาะ ซึ่ง ก็คือ เป็นดาว คราวนี้เขาบอกว่ามันห่างประมาณ 0.12 ฟิลิปดาวจากไอ้เจ้า ดาวEclipsing Binary Star เนาะ CZEV 3217น่ะก็คือ ชื่อฟังเข้าใจยากมากๆเลยเป็นชื่อทางเทคนิคเนาะ มันเกิดการขโมยมวลแบบนี้แหละ แล้วเลยทำให้เกิดโนวานั่นเองนะ เอาละทีนี้มันก็นำมาสู่ภาพที่สวยงามตรงนี้นั่นเอง พอดีเขาเพิ่งเอามาโชว์วันนี้เราถึงได้เห็นกัน นี่ภาพตรงกลางเนี่ยเป็นภาพเนบิวลานะ เนบิวลาตรงกลาง แต่ว่าจริงๆแล้ว อันนี้เป็น bubble nebula นะ เป็นเนบิวลาที่เป็นรูปทรง คล้ายๆฟองอากาศ แต่เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไร นี่คือ Nova Cassiopeia 2021 นะ ซึ่งการที่เรามีโนวาขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ก็ทำให้เราสามารถสังเกตเห็นได้จากการถ่ายรูป ซึ่งเป็นโอกาสค่อนข้างพิเศษมากเลยสำหรับรูปนี้ รูปนี้เขาถ่ายที่มิชิแกนสหรัฐอเมริกานะครับ เอาล่ะ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าในอเมริกายังพอเห็นไอโนวาตรงนี้อยู่ได้ในบางครั้งเนาะ ซึ่งเขาอธิบายเรื่องโนวาว่าเกิดจาก thermonuclear explosion การระเบิดทางเทอร์โมนิวเคลียร์ที่พื้นผิวของดาวแคระขาวนะ ซึ่งไอ้มวลเนี่ยที่มันขโมยมามัน ยังไม่ได้เจอ mechanism ชัดเจนเนาะ ในทฤษฎีที่เราเล่าไปก็เป็นหนึ่งในทฤษฎีจานรวมมวลที่ทำให้เกิดการจุดระเบิดนั่นเองนะครับ เอาละอันนี้วันนี้เราก็มาเล่าเรื่องของ โนวาคืออะไร แล้วก็ความเป็นไปของโนวาจะเป็นยังไง แตกต่างจากซูเปอร์โนวายังไงนะครับ ก็ อันนี้ก็เล่าให้ฟังสั้นๆตามนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ